เผยเที่ยวไทย
ชุดหล่อนนี่สัตว์นานาชนิดมากเลยเนาะว่าไม่ได้เนาะ
อะไรบ้าง
ดูสิเท้าเป็นหมาลายจุด
เออ
กระโปรงเป็นเสือประเภทหนึ่ง
อืม
ผ้าพันคอเป็นเสือประเภทหนึ่งโคนนี่ก็เป็นขนเป็ด
อืม
หน้าก็เป็นหมา
เธอไม่รู้อะไร
อะไรนะ
ฉันยังมีงูด้วย เสื้อข้างในฉันใส่เป็นลายงูมา
อ๋อ อย่างนี้
อ๋อ
จริง อืมที่นี่เขาดีจังถังขยะยังทำเป็นรูปถ้วยชามรำไห
ไม่ใช่ไม่ใช่ แกไม่ใช่ใช่ที่ไหนล่ะอันนี้เขาไว้ฝึกร้องเพลง
หล่อนไม่เคยฟังเพลงของดวงจันทร์สุวรรณีหรอ
เพลงอะไร
เห็นแต่เบอร์โชว์คนโทรเอาไว้ใส่น้ำ เพลงให้ความรู้ ซึ่งจริงๆแล้วแบบวัฒนธรรมภาคอีสานเนี่ยแบบเป็นอะไรที่สนุกกับเป็นวัฒนธรรมเหมือนความสนุกสนานนะนะ
ใช่ คนอีสานก็จะอารมณ์ดีนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
เวลาทำอะไรเวลาแบบว่ามีการเล่นสังเกตได้พวกการเล่นหรือว่าพวกเพลงทำนองต่างๆ ก็จะแบบคึกคักสนุกสนานเดินนางเดิดเดินนางเดิดเดินนางเดิดเดินเดิน
เออเออ อย่างเช่นอะไรบ้าง
เออใช่
นางเดิดเออเออ
กาจิรู้ดีเพราะว่านางเป็นคนอีสาน
อืมอ๋อฉันขอแก้ข่าวไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าดิฉันไม่ใช่คนอีสานนะคะ ถึงแม้ที่เทปโคราชก็ดิฉันได้เอ่อว่าอีสานไปแล้วมีหลายคนบอกว่าเหมือนมากฉันเป็น
ให้ขอให้รู้นะคะว่าการที่พูดสำเนียงอีสานได้เนี่ยไม่ได้เป็นเพราะนางเป็นคนอีสานแต่เพราะเราเป็นกระเทยค่ะเราเล่นนางงามกันบ่อย
ได้ดี
กระเทยจะมีทักษะทางด้านการใช้ภาษามาก
ไม่ใช่การใช้ภาษาการใช้สำเนียง
เป็นการเรียนเออ
การเรียนแบบการเรียน
แก
แท้กระเทยมีทักษะที่ดีในการเรียนแบบค่ะ
แบบภาษาต่าง
ใช่อย่าง
ๆใช่
เพราะเราเริ่มต้องตั้งแต่
เช่น
ใช่
เรียนแบบการเป็นผู้หญิงมาก่อน นะฮะจะเห็นว่าดิฉันนี่เรียนแบบได้ค่อนข้างเนียน
ใช่
เออ
มากนะฮะ
ใช่ รวมไปถึงกระเทยจะต้องผ่านการฝึกการเล่นนางงามมาก่อนเป็นนางงามชาติต่างๆมันมีความ
เออ
แต่
จำเป็นที่จะต้องฝึกสำเนียงให้แม่นยำอย่างเช่น
เออ ใช่ อืม
Miss Spain
อืม
Hola, me llamo Penélope Cruz, no puedo hablar español, no tengo dinero, por favor, España, Barcelona, Spain.
อ่า
ให้ให้นางส่งมิสประเทศให้ดีกว่าแล้วหล่อนเข้า
เออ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 
อ่า
นะอ่ะ
เออ
Miss Mexico
Hola, Masaya, Korenko, Pocat, Papito, Corazón, Mexico, Mequi.
Miss Japan
こんにちは、はじめまして、東京クリエ。まだ独身だから日本人の出身がホチです。東京、日本、ジャパン。
อ่า Miss India
นามาสเต ชังกริกายามาคเนซัมซาราซาราซาราโอริซาอินตาราเดีย
<laughs> เล่นง่ายๆ คุณผู้ชมทางบ้านก็เล่นได้ ไม่ต้องเน้นภาษาตรงข้างหน้าแต่อย่างใด แค่ลงท้ายประเทศให้สวยงามเฉย
ใช่ถ้าประเทศไหนพูดไม่ออกจริงๆ
ๆอืม
ก็ให้แบบเน้นไปสองพยางค์เช่นปารากวัย
อืม
ปารากวัย
เล่นสองครั้ง
สำเนียงอีสานนะนะแหละคนคนกรุงเทพไม่ค่อยเข้าใจเธอ มันมีเรื่องเล่าให้ฟังอ่ะว่าแบบมีคนอีสานคนหนึ่งอ่ะแบบเข้ากรุงเทพไปใช่ป่ะ
อืม
หิวมาก แบบเหนื่อยมากอ่ะเดินเท้าเหนื่อยมากก็ไปเจอร้านแบบก๋วยเตี๋ยวก็ไปสั่งเขาเออมีซ้ำ มีคนขายเอามาให้สามเลย เอามาให้สามโอ้คนกรุงเทพนี่ใจดีจน
มีสาม
เออสั่งหมี่ชามนะให้สามชามมาใจดีจังพอกินเสร็จใช่ไหมตอนแรกเหนื่อยก็เลยบอกโอ้มีแห้งมีแห้ง
เออ เออ
มีไหมคะเอาหมี่แห้งมาอีกชามเลยค่ะ โอ้ดูสิโอ้โอ้คนกรุงเทพนี่ใจดีขนาดเนาะเออก็เลยแบบ
เอออืม
เออกินเสร็จก็สั่งเก็บเงิน
อืม
ไผแน่ไผแน่ ตัวข้างๆเป็นนักเลงโมโหมากอะไรวะ
อืม
มึงเปรี้ยวเหรอมึงเปรี้ยวเหรอมันก็หยิบขวดเบียร์เคลี้ยง
อืม
ใส่ป้ง
อืม
อีคนเออผู้ชายอีสานก็ตกใจหันไปโอ้บอแมนบอแมนโอ้มึงหาว่ากูปาไม่แม่นเหรอ เข้ามาลุม เข้ามาลุม นี่ยังตะโกนช่วยโอ้ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่โอ้โหยิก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 เลย
ใช่ที่ไหนอ่ะอีนักเลงตรงข้างเข้าใจผิดเพราะจริงๆที่คนอีสานตะโกนว่าบะแมนบะแมนอ่ะหมายถึงว่าด่าว่าเป็นตุ๊ด
นี่
ไม่แมน
บอแมนบอ
บอแมน
เออเป็นตุ๊ดไม่ได้เป็นแมน
แมน ก็เป็นเหตุที่เขาให้ต่อยเหมือนกัน
อ่ะก็สมควรแล้วหรือเปล่า
อืม
ภาษาอีสานนี่แบบน่ารักเห็นไหมว่าไม่ได้นะยะแม้แต่รายการของเรานะเรายังต้องหยิบยืมภาษาอีสานก็มาใช้เลย
อืม ตรงไหนอ่ะ
เออ
พ่อค้าแซ่บเลยเธอเห็นไหมอ๋อ
อ๋อใช่
อ๋อเออถ้าเป็นภาษากลางพ่อค้าอร่อยเงี้ยก็เฉยๆเนาะ
แต่ว่าพ่อค้า ไม่ใช่เออถูก
ไม่ใช่เออ
อืม
ใช่ไหมแต่เนี้ย
ถ้าเป็นภาษาเหนือลำขนาดพ่อค้าเจ้า
เดี๋ยวนะใช้ได้อยู่นะ
นะ ฮะ
พ่อค้าล้ำขนาด
พ่อค้าลำขนาดวงเล็บใหญ่
เออ
คุณน้ำสวัสดีค่ะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะเรียกเขาว่าอะไรนะ
คุณน้ำ
เขาไม่ได้ชื่อคนนะ
อ่ะแล้วคุณน้ำคือใครอ่ะ
คือผมมันมีสองชื่อครับถ้าที่บ้านก็เรียกน้ำครับเพื่อนๆจะเรียกเชษครับเรียกเชษ
อ๋อ อยากเข้มพี่เขาอยากเข้มเข้มเข้มเขาเลยชื่อเช
ไม่อยากเข้ม
อ่ะรู้ละรู้ละ
ษ
ผิวก็เข้มแล้วครับตรงนี้
เออ ฉันเรียกเขาว่าคุณพี่น้ำเชษดีกว่า
ได้ได้
เหมือนพิตตี้ที่แบบเมื่อก่อนชื่อน้ำอ่ะพอเข้าวงการพิตตี้ชื่อน้ำหวานเจี๊ยบ
ผู้ชายชื่อหนึ่งเวลาเป็นตัวชื่อน้ำหนึ่ง
คุณเชษมาติดใจอะไรกับเชียงคานนะฮะถึงเลือกที่จะมาเปิดโรงแรมที่นี่
ผมว่ามันเป็นความสงบดีครับผมว่ามันเงียบดีมันทำให้เราเดินช้าเดินช้าเพราะว่าเราเวลาอยู่เราอยู่กรุงเทพเนี่ย
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นเนิน
ไม่ครับเพราะว่าคือคือความว่าคือเวลาเรามาอยู่ที่เชียงคานเหมือนว่าเราอยู่คนละโลกกับกรุงเทพเลยนะเหมือนว่าเราเหมือนว่าจิตใจเราก็สงบอะครับเราไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนเราเราอยู่อีกโลกหนึ่งของของ
ไม่ใช่ อืม อ่า
อืม
เรานั่นเองนี่คือความคิดของผมนะ
ฮะ
อ่า
เราอยู่ใกล้กับแม่น้ำโขงด้วยครับเรามันก็ค่อนข้างสงบดีครับผมเลยชอบที่นี่นะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ดี
ครับผม
อยากสงบทำไมไม่เปิดสถานที่ปฏิบัติธรรมล่ะฮะพี่ มาเปิดเป็นโรงแรมที่พักทำไม
ไม่ใช่มันเงียบไงเธอ
คือ คือคือคือเราอยากแชร์ประสบการณ์ของเราให้ให้กับคนที่มาพักผ่อนหรือ
พักผ่อน
ถูกต้อง
ว่ามามามาชาร์จแบตอะไรพวกเนี้ยมามากับตัวเองครับพวกเนี้ย
อ๋อ ชาร์จแบตก็ใช้ที่ชาร์จสิฮะ
ค ครับให้กับตัวเองชาร์จแบตชีวิตครับ
อ๋ออ๋อ
คือที่นี่เขามีกฎบัญญัติค่อนข้างมากในการสร้างนะครับ
เออนั่นสินั่นสิ
อืม
เพราะว่าคือก็บอกว่าใครที่สร้างใหม่เนี่ยข้างหน้าก็เป็นไม้ทั้งหมดก็มีอ่ะเป็นปูนง่ายก็คือต้องแปะไม้ไว้ทั้งหมดนะครับ
อืม
เพื่อที่ให้ว่า
อ๋อ
เวลาคนที่มาที่เนี่ยก็จะดูเป็นคล้ายคลึงกับบ้านเก่าอะครับ
สาเหตุที่ที่นี่เขาต้องมีไม้แปะไว้ทุกหน้าบ้านนะคะเพราะว่าทางเทศบาลเชียงคานเนี่ยเขา
เพราะ
เออ
เลี้ยงปลวกไว้เป็นสัตว์เลี้ยง เขาต้องการให้ ให้ลูกๆของเขามีอาหารรับประทาน อยู่เรื่อยๆ
หรอ คือเดี๋ยวประตูตอนกลางคืนปิดออกมานี่ล่วงคราวออกมาเลยนะ
แค่ แค่แค่อย่างนี้เลยนะ
อืม
ต้องเปลี่ยนทุกสองอาทิตย์
ตายละ
นี่นะนี่เปิดมาเดือนตุลานะธันวาต้องเปลี่ยนประตูอีกแล้ว
ฉันว่าที่เนี่ยเชียงคานทั้งหมดนะเชลไดรเข้ามาซื้อสัมปทานไปแน่เลยอ่ะ
อ๋อไม่ครับอันนี้
แก่งอะไรเงี้ยแต่คุดคูเนี่ยที่มาเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงที่ถึงชื่อแก่งคุดคู
อ๋อ อืม
ฉันรู้
ทำไม
แก่งเนี่ย ตรงเนี้ยมีแก่ง
อืม
คุดเนี่ยคือมังคุด
อืม
อืม
ส่วนคูเนี่ยฝรั่งมาเห็นว่าโอ้คู คือแก่งที่มีมังคุดที่อร่อยมากแก่งคุดคู่
ยังไม่เห็นมังคุดสักลูกเลยอ่ะ
มีแต่น้อยหน่าอยู่บนหน้าน่ะ
เอาล่ะใครมาเที่ยวตรงแก่งคุดคูนี้นะคะกิจกรรมหนึ่งที่เราลงไปทำได้ก็คือเราจะไปล่องเรือชมแม่น้ำโขงกัน
อืม
บันไดขั้นนี้ก็มีตำนาน
ทำไม
ว่า
บันไดขั้นเนี้ยครั้งหนึ่งฮะ ถูกสร้างมานะ ถัดจากบันไดขั้นนั้น แต่อีกตำนานหนึ่งก็บอกว่าไม่ใช่ตำนานอันบันไดขั้นเนี้ยถูกสร้างต่อจากบันไดขั้นนี้อันนั้นนะสร้างทีหลัง ดูสิเห็นไหมแกทุกที่มันมีตำนานหมดอืม
มีอีกตำนานนะ กระเทยที่รู้จักตำนานเยอะๆเคยมาตายที่บันไดขั้นนี้
อ๋อเหรอจ้ะ โดนเพื่อนถีบตกบันได
สะดุด ว่าเธอใจร้ายกับฉันจังเลยอ่ะ ฉันเคยทำอะไรให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจนักหรอฮะ
เธอเคยให้ฉันเข้าไปในลูกบอลแล้วกิ้งฉันลงมาคนเดียว
ค่ะสองแปดนะคะสองแปดคือเท
คุยคนชื่ออะไร
ยิน
ยินยินเขาส่งหวยฉันนะ ฉันเป็นเจ้าฉันเป็นโต๊ะ
อ้าวสวัสดีจ้า
อืม นี่ทำท่านี้ระวังหูรูดเสื่อมนะขาหนีบพังไปแย่เลยไม่ได้ใช้การเลยนะ
นางอ่ะพยายามโพสท่านี้เพื่อจะ present ออกสื่อให้ชัดเจนว่าตกลงแล้วจริงๆอ่ะนางเป็นรับ คนจะได้ไม่เข้าใจผิดอีก
อืม
มีความร่าเริงแบบเด็กๆเหมือน
นี่อีกก้อมน่ะถ่ายสิบรูปล่าเริงสิบรูปแล้วออกมาเหมือนเด็กตองทุกรูป
ว่าไม่ได้นางเมายาคุมนางเมายาคุม
แล้วชนะไหมแล้วชนะไหม
นางเมายาคุมเมายาคุมเมายาคุม นางเมายาคุมยาคุมยาคุม นางเมายาคุม
นะคะ
นางเมายาคุม
ดูพวกว่ารู้สึกว่าพวกนางจะร่าเริงนำหน้าดิฉันไปแล้วนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะออกมาดูร่าเริงน่ารักสนุกสนานไหม
แต่หล่อนนะเหมาะกับคอนเซปต์นี้ที่สุดนะ
อืม
อะไร
คอนเซปต์นาธานเนี่ย
ทำไมล่ะ
เพราะหล่อนก็ถือว่าหล่อนเป็นคนลวงโลกคนหนึ่งแต่ชอบทำให้ผู้ชายเข้าใจว่าหล่อนเป็นชะนี
ซึ่งผู้ชายอ่ะก็ไม่ได้เข้าใจอย่างนั้นนางก็คิดไปเองนางก็ลวงตัวเองอีกทีนึง
ทำไม
แบบเมื่อกี้แกใส่รองเท้าไม่ได้เพราะมันเล็กใช่ป่ะแต่ตอนนี้ฉันต้องใส่รองเท้าที่ใหญ่กว่าเท้าจริงฉันมาก
อะไร เออ โอ๊ย เหรอ
ทำให้ฉันโพสท่าได้ยากมากเนื่องจากว่าเท้ามันคลอกแคลกไปมา
อ๋อเหรอ
อันนั้นแสดงว่าเธอหลวมมันเป็นความผิดของเธอเอง
การโหวตรูปในครั้งนี้ ได้แก่ ดีมากอาจจะมอบมงกุฎแล้วนะ
สวยจ้า และเธอก็เป็นคนบอกเองในเทปนี้ว่าถ้าใครชนะแสดงว่าคนนั้นน่ะตีนน่ะเด่นกว่าหน้า
ใครที่ชนะการแข่งขันครั้งนี้ให้รู้ตัวไว้เลยว่าตีนเด่นกว่าหน้า ตัดสินใหม่ก็ได้นะเวลายังเหลือ อีกตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะขึ้นเครื่องอ่ะให้เขาเลือกเอาเลือกรูปกัดก็ได้ฉันว่าเขาสวยดี
ไม่ไม่ ไม่ฉันว่าผู้คนที่อยู่ดีทาวนี่เขามีรสนิยมที่ดีและได้ตัดสินที่สิ่งที่ถูกต้องแล้ว
ใช่ เออ
คือฉันกับก๊อตเนี่ยโดดเด่นที่หน้าไง present รองเท้ามันก็ไม่ได้ไงช่วยอะไรไม่ได้
ให้เขาใส่ก็ได้ฉันว่ารูปกัดก็สวยดี
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ พี่ก๊อฟอะมอบมงกุฎให้เธอผิดที่พี่ก๊อฟอะควรจะมอบมงกุฎให้เธอ
ฉันควรจะใส่ฉันควรจะใส่ให้ที่หัวของเธอ มงกุฎนั้นต้องมอบและใส่ที่หัวฉันขอใส่ที่หัวของเธอเลย
อ่ะ
เพลงนี้เพื่อพวกเรา
เพื่อความ
พวกหล่อนจำภาพนี้ไว้นะ อาทิตย์หน้าใครชนะเอาไปใส่หัวต่อนะ โอ๊ยแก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 มีตัดตัวตุ๊กตาด้วยอ่ะ
อะไร
ฉันสวยดิ
ความจริงนะฉันจะบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะฉันชอบแอบตัดนิตยสารขวัญเรือนกุลสตรีของแม่
สตรีสารสตรีสาร
ใช่ทำเองอ่ะทำชุดให้เองอ่ะแก
ทำชุดใส่เอง
โตขึ้นมันจะไม่เป็นตุ๊ดได้ยังไง
หนังสือเรียนของฉันนะฉันให้แม่ดูไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันซ่อนตัวพวกนี้เอาไว้อยู่ข้างใน
ใช่ใช่ ใช่เหมือนฉัน
ต้องให้มันเรียบไม่ต้องให้มันเรียบ
เหมือนกันเลย
อันนี้มรกตทำครีมนวดนม ขายทางในเคเบิลอะไรอย่างเงี้ย
โอ
เหรอ
้
มอเร่เบสซี by มรกต
เหรอ
เหรอ
ใช้ดีไหม
ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
เหรอ
เพราะอย่างพี่นวดไม่ขึ้น
ขึ้นสิขึ้นสิ
มันเป็นนมบูดนักเรียนไปนาน
นมอะไรนะ
นมบูดนะ
นมนักเรียนนมนักเรียน
นมชุมพรไปนานแล้ว
นมชุมพรคืออะไร
ทองระบาดค่ะแต่ก่อนที่ชุมพรมีให้นมบูดนักเรียนกิน
ที่ที่เขากองนมนะ
เอออันนี้คืออันนี้
ที่เขากองนมโรงเรียน
ใช่ทุกคนเอานมโรงเรียนบุก
เออ
เออก็เลยถามคุณพี่เขาไปว่าแล้วคุณพี่ไม่ลองใช้บ้างล่ะ
เออ
พี่บอกนมพี่อ่ะมันเป็นนมบูดโรงเรียน
ไอเราก็งงตอนแรกเรางงนะว่านมบูดโรงเรียนคืออะไร
อืม
มองหน้ากันไปแล้วอ๋อนึกออกละเมื่อสักหกเจ็ดปีก่อนมันมีกรณีการ
โกทุจริตนม
ทุจริตคอร์รัปชันโกงนมโรงเรียนนะแก
ขนาดมุกเจ๊แกยังเป็นมุกเก่าเลยอะมุกแบบโบราณมาก
น่า
แสดง
โย
ลง
ว่านมของคุณพี่อ่ะโคตรถึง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 โคตรเน่าเลยอ่ะ
แกเขาจะดูเทปนี้อยู่หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นนะวันนี้นะคำคมกระแมของเรานะคะเรามอบให้กับคุณพี่ตู่ร้านเด็กเมื่อวันซืนนะคะกับคำคมที่ว่า
นมบูดโรงเรียนค่ะ
และก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนรองของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถุงเท้านักเรียนขาสั่นถุงเท้าที่ทุกคนใส่กันและคันตีนค่ะ ขอขอบคุณนะคะปุ๋ยตราวินัยไกรบุตรโฆษณาให้เพราะอยากได้เป็นผัวค่ะ กระเบื้องสังกะสีตราลูกชนีวิ่งหนีหมีแพนด้าค่ะ ว่า หลงไปในกรงอีหลินปิง อีหลินปิงจะมาเล่นด้วย นี่
นี่แสดงว่าสังกะสีไม่ดีนะชะนีถึงตกลงไปอ่ะ
ใช่ใช่
เผยเที่ยวไทย